สวัสดีครับผมนัทจาก Channel แนนพาววันนี้จะมาเปิดกล่องกันพลาตัวใหม่กัน จริงๆจะเรียกว่าเป็นตัวไม่น่าได้นะ จริงๆแล้ว อันนี้มันเป็นแค่ตัว part เสริมเท่านั้นเป็นบางชิ้นส่วนนะครับ ซึ่งไอตัวกล่องกันพลาที่ว่านี้มันจะเป็นตัว part เสริมสำหรับหุ่นมาสเกตที่อยู่ในภาค Gundam Wing Endless Waltz นะครับสามตัวมีตัวไหนบ้างอ่ะเห็นจากหน้ากล่องหมดแล้ว อย่างแรกเลยก็จะเป็นตัว d e s i Hell แล้วก็จะเป็นตัวทอร์คีสองแล้วก็ altron gundam นะอ่ะโอเค ซึ่งหน้ากล่องเนี่ยเขาก็จะเขียนเลยว่าเป็นมาสเกตหนึ่งต่อร้อย expansion parts set for Mobile Suit Gundam E W นะครับซีรีส์แต่ว่าเป็นชื่อชุดว่าเป็น The Glory of Losers Ver นะอ่ะโอเค นี่ก็จะเป็นตัวหน้ากล่องแล้วก็ที่เห็นมันเป็นซีดๆแบบนี้เพราะว่ากล่องนี้มันเป็น P Bandai นะครับอ่ะโอเค ทีนี้มาดูด้านข้างกล่องกันอ่ะด้านข้างกล่องด้านที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการบอกเกี่ยวกับตัว part ว่าถ้าคุณประกอบเสร็จออกมาออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนบ้าง แล้วก็ตัว decal ต่างๆ เขาก็น่าจะมีมาให้ด้วยเหมือนกันนะสำหรับการเพิ่ม detail ให้กับตัวหุ่นนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะ อันนี้ก็เป็นการสกรีนชื่อกล่องเฉยๆนะครับอ่ะโอเคทีนี้มาเปิดกล่องกันกันแล้วกันว่าในหนึ่งกล่องเขาให้อะไรมาบ้างเนาะอ่ะโอเค อย่างแรกเลยอันนี้จะเป็นตัวแผงนะอ่ะเดี๋ยวนับก่อนว่ามีทั้งหมดกี่ถุงนะครับ อันนี้ถุงที่หนึ่งนะมี water decal มาให้ด้วย แล้วก็ถุงที่สองอ่ะประมาณนี้ ถุงที่สามนะครับโอเค แล้วก็ถุงที่สี่อ่ะ แล้วก็ถุงสุดท้ายแล้วก็คือมีทั้งหมด ห้า ถุงนะโอเคแล้วนี้ก็จะเป็นตัวคู่มืออ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนที่เป็นคู่มือกันต่อโอเคทีนี้มาดูในส่วนที่เป็นตัวคู่มือกัน คู่มือเขาจะให้มาทั้งหมด สอง ชุด ชุดที่ หนึ่ง มันจะเป็นแค่แผ่นพับเท่านั้น ซึ่งแผ่นพับที่ว่าไม่ได้มีอะไรมากเลย จะเป็นการอธิบายตัวสัญลักษณ์ของการประกอบกันพลาโดยปกติแล้ว ซึ่งเราจะเห็นตัวสัญลักษณ์แบบนี้ในตัวคู่มือตัวเต็มนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าคู่มือเนี้ยที่เขาให้มามันไม่ได้เป็นคู่มือตัวเต็มนะ เพราะนั้นเขาก็เลยแยกตัวแผ่นสัญลักษณ์อันนี้ออกมาแยกต่างหากให้อ่ะเพราะนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากทีนี้มาดูที่ตัวคู่มือตัวเต็มกัน อย่างแรกเลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวคู่มือนะครับ ด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้นะ ส่วนแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือจะเป็นเรื่องของตัว decal guide ก็คือจะเป็นวิธีการติดกับ จุดที่เขาจะแยกว่าโอเคในแผ่น decal ที่เขาให้มาเนี่ยเขาจะแยกเป็นชุดไหนของตัวอะไรกันบ้าง ก็สามารถสังเกตได้จากส่วนนี้ แล้วก็ อันด้านล่างเนี่ยจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับการติดตัว decal ของตัว altron gundam อ่ะก็คือจะเป็นการติด decal part เสริมนั่นแหละอ่ะส่วนถัดมาเลยเปิดเข้ามาปุ๊บอ่ะให้เราสังเกตส่วนที่เป็นตัวแผงก่อนอ่ะลองมาเช็คกันดูว่ามีทั้งหมดกี่แผงก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด แผงแล้วก็มีตัวสติกเกอร์กับ decal มาให้ด้วยนะครับ อันถัดมาก็จะเป็นการประกอบและอ่าส่วนแรกก็น่าจะเป็นการประกอบส่วนที่เป็นของตัว part อาวุธของตัว Deathscythe Hell นี้จะเป็นตัวคล้ายๆกับเคียวนะ แล้วก็ part ที่ติดกับตรงช่วงเอวนะครับของตัว Deathscythe สำหรับ ตัว part เสริมนั่นเอง อันถัดมาก็จะเป็นการประกอบส่วนที่เป็น part เสริมของตัวทอคีสองก็สามารถดูได้จากส่วนนี้นะ ก็จะเป็นตัวชิ้นส่วนที่ติดกับตรงบริเวณช่วงของตัวโล่ แล้วก็ part ดาบเพิ่มติดเข้ามานะครับอ่ะโอเคในส่วนของ Deathscythe กับตัวทอคีก็น่าจะหมดแล้ว ทีนี้มาดูในส่วนที่เป็นของตัว Altron ที่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะที่สุดนะ ในกล่องนี้ก็คือจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับการประกอบตัว part เสริมของตัว Altron นะครับ ตั้งแต่ช่วงของช่วงแขน backpack ต่างๆ ที่จะมีการเปลี่ยน แล้วก็ช่วงหางที่คล้ายๆเหมือนเป็นตัวหางแมงป่องเพิ่มเข้ามา แล้วก็จะมีเหมือนเป็นปีกเพิ่มเข้ามาอีกสำหรับตัว altron gundam นะโอเค แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอันนี้จะเป็นเรื่องของวิธีการติดตัว decal สำหรับตัว part เสริมของทอคีสองแล้วก็ตัว Deathscythe Hell แล้วนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวคู่มือคร่าวๆทีนี้มาดูในส่วนที่เป็นของตัว decal กันบ้าง decal อย่างตะกี้ที่บอกนะครับ เขาจะให้มาทั้งหมด สอง แผ่นอ่ะหน้าตาแบบนี้ อันนึงจะเป็นตัว decal foil ปกติ อันนึงจะเป็นตัว water decal นะ ก็ให้มา สอง แผ่นก็สำหรับคนที่เอ่อเพิ่งจะซื้อ Deathscythe Hell มานะ ถ้าคุณซื้อ part เสริมอันนี้มาด้วยเนี่ย คุณน่าจะได้ตัว decal ของตัว Deathscythe Hell มาทั้งหมดเลยอยู่ในส่วนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนที่เขาทำเพิ่มมาให้ละกันสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อ Deathscythe Hell แล้วพอเห็นอันนี้เฮ้ย ซื้อมาแล้วได้ decal น้ำแท้ๆไปเลย อันนี้ก็ลองตัดสินใจกันดูได้นะครับอ่ะทีนี้ไปดูที่ตัวแผงกันบ้างนะ โอเค ทีนี้มาดูที่ตัวแผงกันบ้างนะครับ แผงชุดแรกเลยจะเป็นแผง ดับเบิลยู เอ หนึ่ง แล้วก็แผง ดับเบิลยู เอ สอง หน้าตาก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าที่เห็นเลยแผง ดับเบิลยู เอ หนึ่ง ดับเบิลยู เอ สอง เนี่ยจะเป็นพวก part ชิ้นส่วนของตัว Deathscythe Hell เป็นหลักนะ อันนี้ก็จะเป็นตัว ที่หนีบอ่ะ ของตัว Deathscythe Hell ที่ติดตรงด้านข้างเอวส่งตรงนี้จะเป็นตัว part ที่ติดกับตัวเคียวเพิ่มเติมนะครับอ่ะโอเคนี้จะเป็นแผง ดับเบิลยู เอ หนึ่ง กับแผง ดับเบิลยู เอ สอง อันถัดมานะครับจะเป็นแผงกลุ่ม ดับเบิลยู บี นะ ก็จะเป็นแผง ดับเบิลยู บี หนึ่ง ดับเบิลยู บี สอง แล้วก็ ดับเบิลยู บี สาม ลืมพูดไปนิดนึงก็คือตัวแผงเนี่ยที่เราเห็นเลยจะเป็นแผงที่ผลิตออกมาใหม่ทั้งหมด ถ้าเราลองสังเกตเนี่ยตรงนี้เขาจะเขียนเป็น Made in Japan สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือจะเป็นแผงที่ดีไซน์ออกมาใหม่จริงๆ แล้วก็ตัวแผงเนี่ยเขาจะมีการบอกด้วยว่าชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนที่อยู่ในแผงเนี่ยตรงบริเวณไหนเป็นของตัวอะไรนะครับลองสังเกตเนี่ยจากตรง ดับเบิลยู บี สาม ตรงเนี้ยผมเดาได้เลยว่ามันคือตัวแผงชิ้นส่วนของทอคีสองนะ เพราะเขาจะเขียนว่าเป็นเอ่อ I สอง ตัวแล้วก็เป็น อี ดับเบิลยู ก็สามารถสังเกตได้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวแผงกลุ่ม ดับเบิลยู บี นะ โอเค อันถัดมานะครับจะเป็นแผงกลุ่ม ดับเบิลยู ซี ก็เริ่มตั้งแต่มี ดับเบิลยู ซี หนึ่ง ดับเบิลยู ซี สอง แล้วก็ ดับเบิลยู ซี สาม พวกแผงของ ดับเบิลยู ซี โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น part เสริมของตัว altron gundam ซะมากกว่า นี้จะเป็นตัว backpack ของตัวปีกของตัว altron gundam ที่เราเห็นได้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของตัวดาบของตัวทอคีสองอ่ะโอเคนี่ก็จะเป็นแผงของกลุ่มที่เป็น ดับเบิลยู ซี นั่นเอง อันถัดมานะฮะก็จะเป็นแผงกลุ่มของ ดับเบิลยู ดี ก็คือ ดับเบิลยู ดี หนึ่ง ดับเบิลยู ดี สอง แล้วก็ ดับเบิลยู ดี สาม นะ ก็จะเป็น part ชิ้นส่วนของตัว altron gundam ด้วย แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นของตัวทอกีดด้วยเหมือนกันนะ ก็สามารถดูได้จากทั้งสองแผงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของแผงกลุ่ม ดับเบิลยู ดี อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นแผงกลุ่ม ดับเบิลยู อี หนึ่ง กับ ดับเบิลยู อี สอง นะ ซึ่งอันเนี้ยชัดๆอยู่แล้วแหละ ก็คงจะเป็นแผงของตัว altron gundam นะ ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จากตัวสีเลยนะครับ โอเค แผงสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นตัวแผง E ซึ่งจะเป็นตัวแผง Part Effect ของตัวปลายเคียวที่เพิ่มเข้ามาสำหรับตัว Death Side Hell นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวการเปิดกล่องทั้งหมดแล้วของตัว part เสริมสำหรับหุ่นมาสเกตที่อยู่ในภาคของ Gundam Wing Endless Waltz ทั้ง สาม ตัวที่อยู่ในเวอร์ชั่นของ The Glory of Losers Ver นะ เดี๋ยวลองไปดูคลิปรีวิวตัวเต็มกันก็แล้วกันว่าพอติดพวก part เสริมเข้าไปแล้วหุ่นแต่ละตัวจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหน ก่อนจากไปก็ฝากกด Subscribe ตรงกลางนี้ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวตัวเต็มของตัว part เสริมมาสเกตกันดั้มภาควิงทั้ง สาม ตัว แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปรีวิวตัวเต็มนะครับ บ๊ายบายครับ